ปัตติทาบทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถะวิหารมันดะเล เถราจะมัชฌานะวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สันปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคครา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตสัง นิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้านายณัฐพล สิริวัล ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอคำว่าไม่มี คำว่ายากจน คำว่าไม่สำเร็จ จงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าเลย นับแต่บัดนี้ ยามนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ